แม้กระทั่งวันนี้เราก็ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นความเปลี่ยนแปลง นะครับแล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างที่กระทบกับมนุษยชาติในวงกว้างนะครับ ไม่ต้องรอถึง สองพันห้าสิบ เราก็พอจะคาดเดาได้ว่าเราจะมีปัญหาอะไร โดยเฉพาะยิ่งเรื่องของประชากรนะครับซึ่งก็จะเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ในหลายจุดของโลกเนี่ยก็จะเริ่มมีปัญหาโดยเฉพาะยิ่งปัญหาในเรื่องของทั้งน้ำนะครับทั้งอาหารแล้วก็ทั้งพลังงาน ประเทศไทยก็อาจจะไม่หลุดรอดจากวงจรนั้นนะครับ ในขณะเดียวกันเราก็ทราบดีนะครับในวงการระดับโลกเช่นสหประชาชาติเนี่ยก็เริ่มคุยกันเข้มข้นมากยิ่งขึ้นคงเพราะเป็นห่วงด้วยนะครับแล้วก็จาก pressure ที่นักวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะยิ่ง Nobel Prize winner ทั้งหลายเนี่ยเริ่มบอกกับเรานะครับว่าทั้งเรื่องอาหารก็ดีเรื่องน้ำก็ดีเรื่องความหลากหลายทางชีวภาพก็ดีและล่าสุดก็คือเรื่องความเปลี่ยนแปลงทางภูมิอากาศหรือ climate change นะครับก็ล้วนแล้วแต่จะต้องเป็นสิ่งที่มนุษย์ในอนาคตนะครับ จะต้องพยายามฟันฝ่าให้ได้นะครับประชากรที่มากขึ้นก็แน่นอนมีปากมากขึ้นมีท้องมากขึ้นก็ต้องมีอาหารมากขึ้นนะครับ ผลผลิตต่างๆโดยเฉพาะยิ่งผลผลิตทางการเกษตรก็ไม่แน่ว่าจะสามารถเลี้ยงประชากรได้วันนี้เราก็ยังมีผู้โหยหิวอยู่ในทวีปแอฟริกาจำนวนมาก ในแต่ละปีในแต่ละฤดูเราก็ประสบกับแมลงโดยเฉพาะยิ่งช่วงหลังๆนี้ก็แมลงชนิดแปลกๆนะครับที่วนเวียนมาทำให้ผลผลิตของเราแทนที่จะได้สูงสุดก็ไม่ได้ตามที่วางเป้าไว้นะครับเพราะฉะนั้นโลกทั้งใบนี้นะครับกำลังจะต้องขบคิดกันอย่างหนักนะครับสหประชาชาติเองก็มีแนวทางซึ่งตกลงกันแล้วตั้งแต่ปลายปีที่แล้วก็คือ เอส ดี จี นะครับหรือ Sustainable Development Goals นะครับซึ่งมาแทน เอ็ม ดี จี ในบรรดา สิบเจ็ด ข้อนี้เนี่ยก็มีประเด็นต่างๆที่เป็นความห่วงใยอยู่มากมายนะครับ สำหรับประเทศไทยล่ะครับประเทศไทยเราก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของพลเมืองโลกนะครับเรายังมี ข้อได้เปรียบอยู่ตรงที่ว่าเรายังเป็นสังคมเกษตรอยู่มากนะครับทั้งในแง่ของพื้นที่เพาะปลูกก็ดีดินน้ำลมไฟทั้งหลายนะครับไปจนถึงเรื่องของเกษตรกรนะครับ เอ่อเคยมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเคยประมาณนะครับว่าประเทศไทยเราเองเนี่ยถ้าทำดีๆแล้วทางด้านการเกษตรเนี่ยอาจจะช่วยเลี้ยงประชากรของโลกได้ประมาณสักสองร้อยห้าสิบล้านคน นอกเหนือจากเลี้ยงตัวเราเอง วันนี้สถานการณ์อาจจะไม่เอื้อถึงขนาดนั้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องพยายามลงมาพิจารณาดูก็คือว่าภาคการเกษตรของเราณขณะนี้อยู่ใน บริบทไหนนะครับมีประสิทธิภาพในการผลิตเพียงใดนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันเราขึ้นอยู่กับภาวะของโลกมากน้อยแค่ไหนไม่เพียงภาวะทางธรรมชาตินะครับแต่ภาวะในเรื่องของราคาตลาดโลกนะครับภาวะของสิ่งจูงใจที่เกษตรกรจะอยู่หรือจะไปนะครับไปจนถึงเรื่องของการแปรรูปนะครับเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องใคร่ครวญให้ดีแล้วก็คงจะต้องหาวิธีการใหม่ๆนะครับนอกเหนือจากการเพิ่มผลผลิตทำให้เราสามารถผลิตในพื้นที่ที่น้อยลงมีประสิทธิภาพสูงขึ้นมียิวที่ดีขึ้นเนี่ย ในขณะเดียวกันก็เริ่มที่จะต้องคิดนะครับว่าการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรเพื่อที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มมากๆเนี่ยเราจะทำอย่างไรในลักษณะไหนในสินค้าประเภทไหนและเราจะสามารถที่จะ พัฒนาอย่างยั่งยืนได้อย่างไรครับ